ฝากคำอำลา มากับสายลมเงาเงาจากคนเคยรักผัวเขามีความในใจ อยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำเพียงค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิง คือสิ่งที่ควรรักษา ส่งรอยยิ้มทั้งน้ำตา ชาติหน้าคงได้พบกันหากแม้มีวาสนา ชาติหน้าคงได้ รักกัน
เจ้าภาพ
ขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
จุดแรกคือการพบจุดจบคือการจากเมื่อมีพบก็ต้องมีพรากเมื่อไม่จากก็ต้องไม่เจอครับสำหรับวันนี้ทีมงานกำปั่น บ้านแท่นต้องขอลาพาจากแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับกราบขอบคุณทางคณะเจ้าภาพบุญภาวาสนาส่งมีโอกาสหน้าเราคงได้พบกันอีกครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านจงอย่าเจ็บและอย่าจนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ